โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับ เพื่อนๆ CookieRunKingdom ทุกคนนะครับ อ่าสวัสดีวันนี้นะครับ อ่ามีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมนี้ครับ ชาเลนจ์ทรงเสน่ห์ของคุกกี้จิ้งจอกเก้าหางนะครับ ก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ก็เดี๋ยว เอสนะครับจะมาบอกนะครับ อ่า ว่าอะไรควรทำนะครับ แล้วก็อะไรไม่ควรทำนะ ก่อนอื่นก็ สิ่งที่ตามมาให้ก่อนนะครับ คือ เราไปอัพนะครับ อัพเลเวลคุกกี้ก่อนนะครับ อ่ะมีภารกิจอัพคุกกี้เลเวลนะครับ ถึงเลเวลยี่สิบนะ ก็เราก็ลองไปอัพดู มันก็เปลือง อี เอ็กซ์ พี นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับทำกิจกรรมนะ อ่ะ อ่าแนะนำอัพให้เพียงเลเวลยี่สิบพอนะครับ ไม่ต้องไปอัพเยอะนะครับ ก็ใช้ประมาณแปดร้อยหกนะครับ อี เอ็กซ์ พี นะ แปดร้อยก้อนนะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปก็ มันให้ใส่ท็อปปิ้งนะครับ สองชิ้นนะ เราก็ใส่ให้มันไป อ่ะ ใส่ทำธรรมดาไปก็ได้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า ภารกิจผ่านไหมนะครับ นี่ครับ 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 อัพถึงเวลสิบก็ได้เป็นตั๋วสุ่มนะ ตั๋วสุ่ม เป็นสมบัตินะครับ ก็รับไปเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งท็อปปิ้งนะครับ จะได้เป็นชิ้นส่วนท็อปปิ้งนะครับ ไม่ให้นะ แล้วก็อัพถึงเวลยี่สิบครับ จะได้เป็นนี่ครับ skill นะ skill up นะครับ อ่า อัพ skill ก็จิ้งจอกเก้าหางถึงเวลยี่สิบนี่ก็ค่อยๆไปนะ เดี๋ยวเอสจะมาบอกนะครับว่าอะไรทำมาให้ก่อนนะครับ ก็ นี่ครับ ภารกิจแรกคือเคลียร์สองถึงสิบแปดนะครับ ให้ได้สามดาวนะ ก็เราก็ไปเคลียร์นะครับ โดยใช้จิ้งจอกคุกกี้จิ้งจอกเก้าหางนะ อ่ะ สองถึงสิบแปดนะครับ ก็ไปเคลียร์กัน ตอนนี้เอสเล่นมาถึงด่านแปดแล้วนะครับ ก็ <laughs> ยังติดอยู่นะ ติดอยู่เยอะเลยเนี่ย ก็สอง สองถึงสิบหก สิบเจ็ด อ่า สองถึงสิบแปดครับ แล้วก็เราใช้ คุกกี้จิ้งจอกเก้าหางนะ อืม เอาไว้ตัวเดียวดี อ่ะ เอา ทับทิมออกแล้วกัน อ่ะ แล้วก็ใส่น้องจิ้งจอกไปนะครับ อ่ะ อยู่แนวหน้าไป มา มาลุยกันนะครับ ก็ขออภัยในความกระตุกนะครับ มือถือของ เอส ใช้เป็น ซี พี ยู Snapdragon นะ เกมนี้เหมือนมันจะแกงกับพวก <laughs> Snapdragon นะ มันไม่ยอมแก้สักทีนะครับ ถ้าเป็น อ่ายี่ห้ออื่นนะครับ เช่น Samsung ใช้ไอ้ Exynos รุ่นกลางๆก็ลื่นนะครับ หรือ Huawei นะครับ ใช้ Kirin กลางๆก็ลื่นนะ ส่วน Snapdragon โอ้โห โคตรแกงเลย ซี พี ยู S ใช้ก็ Snap แปด ห้า นะครับ แรมแปดนะ แต่มันกระตุกอ่ะ แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นใช้รุ่นกลางอ่ะ มันไม่กระตุกแล้วนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ถ้ามันกระตุก อ่ะ คูณไป เราต้องเคลียร์ให้ได้สามดาวนะครับ โอเค บอสมา โอเค จิ้มนิดเดียวก็ตายแล้ว <laughs> ภารกิจนะให้ครับ อืม โอเค มาดูกันว่าภารกิจเราจะผ่านหรือเปล่านะครับ โห โหลดโคตรนาน <laughs> ถึงกับค้าง <laughs> อ่ะ โอเคครับ ผ่านนะครับ เราก็ได้เป็นชิ้นส่วนมานะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ อ่า ให้คุกกี้จิ้งจอกผลิตแยมเรนนี่หวานนะครับ อ่ะ ภารกิจที่สองก็แยมเรนนี่หวานก็นี่ครับ เป็น เป็นแยมสีแดงนี่ครับ เป็นแยมสีแดงนี่นะ แล้วก็เราเลือกคุกกี้ครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวจิ้งจอกนะ แล้วก็เราก็ผลิตไปเลย อ่า ถ้ามันครบนะครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ โอเค อัพ skill ถึงเลเวลสิบอ่า พวกอัพ skill นี้ อืม แนะนำนะครับ มันเปลืองนะครับ ให้ไปอัพตัวอื่นดีกว่านะ เคลียร์สามถึงยี่สิบห้านะครับ สามดาวนะครับ ได้เป็นตัว arena นะ ก็ไปเคลียร์กัน อ่า เอจะแนะนำนะครับ กิจกรรมมาให้ก่อนนะครับ สามถึงยี่สิบห้าก็เราก็ไปเคลียร์ อ่า สามถึงยี่สิบห้าครับ ลุยครับ อ่า ถามว่าจิ้งจอกนี้ดีไหมนะครับ อืม เอ็ดว่ามันไม่ดีนะครับ เป็นตัวแนวหน้านะ แต่มันไม่ดีนะครับ อืม ถ้ามีตัวอื่นนะครับ แนะนำให้ปั้นตัวอื่นดีกว่านะครับ นี่ครับ ดูความกระตุกของมันครับ <laughs> อ่า ทีมงานไม่ยอมแก้นะครับ ผมว่า อ่ะ คนที่เล่นเกมนี้ฝั่ง Android อ่ะ Snapdragon อ่ะ ผมว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ที่ใช้ ซี พี ยู เนี้ย แต่ทีมงานไม่ยอมแก้นะ ไม่รู้เป็นไรนะ แต่เกมอื่นไม่กระตุกนะ เล่น Genshin Impact เล่นเกมอื่นไม่กระตุกนะ พอมาเกมนี้ก็ โอ้โห กราฟิกไม่ได้เวอร์วังอะไรมันกระตุกนะครับ ก็ตามสภาพนะครับ รอให้ทีมงานแก้นะครับ ก็ตามนั้นนะ อ่ะ โอเค ผ่าน อ่ะ กดออกเลย โอเคครับ แอดก็เอามาอธิบายนะ กิจกรรมคร่าวๆนะครับ ก็ตามนี้นะ ก็ใครก็ลองไปเล่นดูนะครับ ก็ลองไปทำดูนะ ก็ได้เป็นของต่างๆมากมายนะ ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะ เอาไปสุ่มคุกกี้ เอาไปอัพท็อปปิ้งเอานะครับ ก็ตามนี้เลยนะ อ่ะ โอเคครับ อ่า วันนี้เอ็ดก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ